ฮัลโหลทุกคนอยู่กับชาในช่อง pepperchacha นะคะ แล้วก็อยู่กับอนาคินด้วยนะ คลิปวันนี้นะคะ เอาใจคนที่รออนาคินนะ เพราะว่ามีคนแบบรอเยอะมากๆนะคะ ทั้งเม้นใน TikTok ใน Facebook นะคะ ตอนนี้อนาคินสนิทกับอาชาแล้วนะ ยอมให้จับแล้วอนาคินคือขนยาวมาก ทุกคนแบบเหมือนพรมเลยอะพรมจิ๋วนะคะน่ายักมากเลยเอาไปไหนไปไหนไปไหน คลิปนี้เราจะมาแกะพัสดุของอนาคินกันนะคะ มีจากวีชชูก้านะคะ แล้วก็จากมีแป้งด้วย ทุกคนแบบ spoil อนาคินมาก มาแล้วขึ้นมาแล้วอนาคินดูขนฟูมาก นอกจากแกะพัสดุอนาคินนะคะ เราจะมาทำความสะอาดแล้วก็จัดกรงด้วยนะคะทุกคน เป็นคลิปที่น่าจะมีใครหลายคนรออยู่นะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราเริ่มจากการไปแกะของกันเลยนะ
ตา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 ดา นี่คือบ้านของอนาคินนะคะ นี่คือเสียงวายูด้วย อันนี้คือ อาร์ ทู ดี ทู นะคะ เป็นหุ่นยนต์ใน Star Wars ฉันก็ไปสั่งทำมาซึ่งรอนานมาก อยากจะมีบ้านใหม่ให้เขานะคะ ซึ่งเขาก็สามารถเข้าไปอยู่ได้นะคะ และข้างล่างเนี่ยก็เย็นด้วยเพราะเป็นเซรามิกเป็นพื้นอย่างนี้เลยนะคะ น่ารักไหมทุกคนดูสิ ตื่นเต้นมากทุกคน อันนี้ห่อมาอย่างดีมาก จนแกะตรงไหนก่อน คือจากความลุ้นคือเข้ากรงอาชาได้ไหม นี่นะคะทุกคน เออยังไม่เห็นนะ เดี๋ยวเปิดก่อน เฮ้ยมันสวยมากเลยอะอ๋อ คือจะตั้งก็ได้หรือว่าจะวางแบบพร้อมฐานก็ได้นะคะ คือเป็นอะคริลิกทั้งอันเหมือนกันนะ เราก็ต้องแกะอันนี้นะ อันนี้ไม่มีข้อต่อไม่มีรอยต่อเลยนะคะ เป็นแบบว่าหนึ่งชิ้นเลยอะ อุ้ย ดูดิ นี่นะทุกคน ว้าเงียบมาก แล้วก็มีอีกหนึ่งกล่องนะคะทุกคน Toilet Sand นะคะของ Night Angel เหมือนกัน อุ้ยอันนี้จะเหมือนเม็ดใหญ่กว่า อันที่เป็น Desert Sand อ่ะ เดี๋ยวให้ดูนะ นี่อันแรกที่ใช้นะคะก็จะเป็นทรายแบบนี้มันจะละเอียดมากเลยทุกคน ซึ่งอาชาเอาไว้ในเอ่อโถฉี่เขาก็เข้าไปกลิ้งไปฉี่ไปอึในนี้นะคะ นี่ค่ะทุกคน เออมันก็จะเป็นแบบนี้นะ เป็นเม็ดแบบนี้ อันนี้หน้าตาคล้ายๆทรายแมวเลยนะ ถูกใจมากๆเลยนะคะ ทั้งที่วิ่งแล้วก็ทั้งทรายนะคะ ตื่นเต้นมาก ยังไม่หมดแค่นั้นค่ะทุกคนมีอีกหนึ่งกล่องนะคะ ส่งตรงมาจากผู้ผลิตเขาเลยนะคะ นี่ทุกคนเห็นไหมโลโก้ Sweet Sugar นะคะ บริษัทที่ผลิตของ Pepper Pepper เป็นอะไร Pepper มานี่เร็ว Pepper เป็นอะไร หืม Pepper เป็นแมวตัวเดียวที่ยอมให้เราฟัดให้เรากอดอย่างสุดเหวี่ยงนะคะ แม็กควีนคือบ่นเยอะมากแล้วก็ไม่ชอบให้จับนะคะ ลูแปงก็โอเค ลูแปงกำลังเรียนรู้ในการอ้อนนะคะ นี่นะคะมาจาก Sweet Sugar นะคะ เขาทำของแต่งบ้านหรือแต่งกรงแฮมสเตอร์นั่นเองนะคะ ส่งมาเยอะมากๆนะ เดี๋ยวจะรีวิวให้ดูทีละชิ้นเลยนะคะ อันแรกนะคะ pumpkin เลยฮาโลวีนมาแล้วนะคะ แต่ว่าจิตใจเราเป็นฮาโลวีนได้ตลอดทั้งปีนะคะ เราก็จะใช้อันนี้ เฮ้ยน่ารักมาก ดูดิทุกคน อันนี้ก็เป็นแบบขั้นๆเขาสามารถปีนได้นะคะ แล้วก็ข้างล่างก็จะเป็นแบบนี้ นี่นะคะทุกคนน่าจะกินได้ด้วยนะ แล้วก็ประดับกรงได้ด้วยนะคะ เพราะว่าถ้าอะไรที่อยู่ในกรงมันต้องควรจะกินได้แหละ ไม่งั้นมันก็จะอันตรายนะคะ เป็นเหมือนดอกไม้แห้งนะคะ ให้เขากัดเล่น นี่เป็น barn house นะคะ เป็นบ้านนี่เลย แล้วก็มีขั้นบันไดเหมือนเดิมนะคะ ต้นคริสต์มาสก็เป็นแบบทางเข้าของเขานะคะ อุ้ยนี่น่ารัก อันนี้คือ acorn นะ เป็นแบบเหมือนลูกนัดปะวอลนัทอะไรแบบนี้นะคะ แล้วก็แบบอันนี้เป็นเหมือนแบบเป็นที่นั่งนะ เห็นไหมเข้าไปนะคะ เป็นครึ่งวงกลมด้านนี้ก็จะปิด น้องเมฆมีฉลุเป็นหน้าแฮมสเตอร์ด้วยนะคะ ถ้าอนาคินโผล่หน้ามาตรงนี้คือน่ารักมากๆทุกคน แต่ว่าเราต้องลุ้นกันนะคะ ว่าเขาจะโผล่ไหม อันต่อไปนะคะ บันไดทุกคนอนาคินยังไม่เคยมีบันไดในชีวิตเลยนะคะ นี่เป็นบันไดอันแรกเลยนะคะ สีสวยมากทุกคนเป็นเห็ดเข้าไปข้างหน้าได้เลยนะ แล้วก็ข้างๆก็จะปิดนะคะ มีความเป็นส่วนตัวมากๆ แล้วก็อันนี้ทุกคนมาเป็นกระปุกเหมือนไอติมเลยปุ๊บอุ๊ยอะไรอะชาชาเคยเห็นคนอื่นเขามีนะคะ มีเป็นของตัวเองแล้วนะอนาคิน น่ารักมากคือเอาไว้แต่งกรงแล้วให้น้องกัดด้วยนะคะ เขาเขียนว่ามันคือ acorn นะ มีเห็ดแบบนี้นะคะ แล้วก็มี acorn แบบนี้ ชิ้นสุดท้ายในกล่องนะคะก็คือ cactus นั่นเองนะคะ เป็นกึ่งกึ่งสะพานนะคะ ไม่สับไม่กึ่งแหละสะพานเลยไม่ได้เป็นบ้านนะคะ ก็สามารถขึ้นไปนั่งบนนี้ได้นะคะ ไม้เป็นวัสดุที่ปลอดภัยสำหรับสัตว์ฟันแท้นะคะ ซึ่งไวไลท์อะตอนนี้บ้านเขาเป็น Star Wars เห็นปะถ้าใครได้ดูคลิปก่อนนะคะ ถ้าใครไม่ได้ดูต้องขึ้นไปดูนะ คือชาเปลี่ยนกรงให้ไวไลท์ใหม่นะคะ เป็นกรงอะคริลิกมาจาก Exotic Technician แล้วก็ชุดแต่งกรงไวไลท์เป็น Star Wars หมดเลยนะคะ มาจาก Paws Hub คือสามารถ custom ได้เองเลยเลือกการ์ตูนเลือกอะไรได้เองเขาก็จะออกแบบให้เรานะคะ ก็คือน่ารักมากก็สามารถไปดูกันได้นะคะชารีวิวแบบละเอียดมากๆนั่นแหละชาก็จะบอกว่าอันนี้สามารถวางในบ้านไวไลท์ได้ แต่ที่ติดก็คือไซส์ <laughs> ไวไลท์ไม่น่าจะเข้าไปฝังตัวในนี้ได้ถ้าเข้าไปก็อาจติดได้นะคะ มี thank you card ด้วยนะ นี่นะคะทุกคนก็คือของขวัญของแอนาคินนะคะ มาจากบันบันแฮมสเตอร์หรือว่ามีแป้งนั่นเอง มีแป้งคือใครนะคะ หลาย ๆ คนที่เลี้ยงแฮมสเตอร์น่าจะรู้จักกันดีนะคะสำหรับชาชาเนี่ยชาชาเห็นน้องใน TikTok นะคะ น้องเลี้ยงแฮมสเตอร์แล้วก็ให้ความรู้เกี่ยวกับแฮมสเตอร์เยอะมาก ชาก็เลยติดตามน้องนะคะ แล้วก็พอชาชาเนี่ยมีอนาคินใช่ไหมก็เลยมีโอกาสได้พูดคุยกันนะคะ น้องก็น่ารักมาก ๆ เลยนะคะ นี่ ทุกคนอันนี้คือกระเป๋าหรือตะกร้าแฮมสเตอร์นั่นเองนะคะอุ้ยเป็นของแฮมสเตอร์โดยเฉพาะนำเข้าจากญี่ปุ่นเลยนะทุกคน hamster carry นะคะ ก็เหมาะสำหรับเวลาพาน้องไปหาหมอนะคะ หรือว่าอย่างคลิปนี้ก็เหมาะมากๆเพราะว่าชากำลังจะทำความสะอาดกรงอนาคินนะคะอนาคินก็จะต้องมีที่อยู่ระหว่างรอเพราะฉะนั้นชาก็จะได้ใช้อันนี้เลยนะคะ คือแบบเหมาะเจาะมากดูดีมากที่ล็อกก็ดีนะคะ แล้วก็มีรูหายใจระบายอากาศอุ้ยข้างบนก็มีรูทุกคน ข้างในมีของด้วยเรามาดูกันนะคะว่ามีอะไรบ้าง Merry Christmas นะคะอุ้ยเป็นของขวัญคริสต์มาสนะจริงๆเขาส่งมาทันเวลานะคะแต่ว่าชาชาเปิดย้อนหลังคริสต์มาสเอง นี่นะคะเค้กวันเกิดคุณนายชาบูแน่เลยชาบูเป็นแฮมสเตอร์ของน้องแป้งนะคะ แล้วก็ก็จะมีคุกกี้นะคะ อันนี้ก็อนาคินกินได้นะคะ น่าจะชอบเลยแหละ น่ารักมากเป็นธีมคริสต์มาสนะคะ ต่อไป ดูโน้ตก่อนดีกว่า อันนี้อู้ยาวมา กเฮ้ยอยากอ่านอ่ะ น่ารักมากทุกคนคือตั้งใจมาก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 เลยอ่ะ นี่นะคะทุกคนไข่ผงนะคะ อันนี้ก็น่าจะโรยบนอาหารได้เลยนะ น่าทานมากเหมือนที่โรยข้าวคนเลยอ่ะ อุ้ยอันนี้ดูดีเป็นของญี่ปุ่นนะคะ Protein Energy Vite นะ หรือ Vite นั่นเองก็จะเป็นวิตามินแบบน่าจะเป็นครีมนะคะ ช่วยเสริมวิตามินแคลเซียมโปรตีนแล้วก็บำรุงขนน้องให้นุ่มๆด้วย นี่นะคะมีเส้นโซบะ homemade ด้วยนะคะ อาหารว่างสำหรับแฮมสเตอร์ทานแบบไม่ต้มช่วยลับฟัน ทานแบบต้มสุกก็ได้นะคะอุ้ยอยากทำสปาเกตตี้ แล้วก็อันนี้เป็นซุปข้าวโพดนะคะนี่ต้องไปผสมน้ำนะแล้วให้น้องแบบเลียทานนะคะ เราสามารถเอาสปาเกตตี้ใส่ลงไปได้ด้วยนะ Merry Christmas นะคะทั้งพี่ชาชาและน้องๆทุกตัวเลย ทุกตัวคือเต็มบ้านเลยนะ <laughs> นี่นะคะน้องก็ส่งเป็นขนมมาอุ้ยนี่หน้าตาดีมาก มีพุดดิ้งด้วยนะคะนี้จะเป็นพุดดิ้งนมแพะนะ แล้วก็มีขนมเลียนะคะ มีหลากหลายรสชาติเลยสับปะรดแครอทนะคะแอปเปิลสตรอเบอรี่อุ้ยน่าทานมาก อันนี้ต้องเก็บห่างๆน้องแมวเพราะว่าชอบมาก แล้วก็มีขนมนะคะอันนี้ก็ made in Japan หมดเลยนะคะ แล้วก็มีขวดน้ำมาด้วยนะคะ อันนี้เนี่ยน่าจะไว้ติดที่ตะกร้านะคะ เวลาพาน้องออกไปข้างนอก แต่ว่าก็สามารถติดกรงได้นะ อันนี้มันเป็นแบบสุญญากาศนะคะ ทุกคนมันจะไม่มีลูกบอลนะ คือน้ำจะไหลต่อเมื่อเราแบบดูดดูดแบบนี้ นี่ทุกคนเอาไว้ติดเออกระบอกน้ำอื้ออย่างนี้ได้เลยนะคะ แล้วก็มันก็จะอยู่แบบนี้เลย แล้วก็มีชามอาหารด้วยวิน่ารักมากเลย เป็นถ้วยเหมือนกระทะเลยอันนี้ยังไม่เคยเห็นเลยไม่เคยมีด้วยนะคะ แล้วก็อันนี้นะคะทุกคนแฮมแฮม premium food อาหารผสมพรีเมียมสูตรมีแป้ง อาหารแฮมแบรนด์ของหนูเองอาหารตัวนี้เกิดจากที่คุณนายชาบูเลือกกินกินยากมาก ค่อยๆ ปรับสูตรพัฒนาปรึกษากับคุณหมอ จนกลายมาเป็นอาหารสูตรนี้ที่ดีต่อแฮมมากๆที่สำคัญสูตรนี้ไม่มีเมล็ดทานตะวันเลยเพราะว่าหนูนั่งคัดแยกออกทั้งหมด และมีสารอาหารที่หลากหลายครบถ้วนดีต่อน้องแฮมหนูผสมจากอาหารยี่ห้อดีๆมามากกว่าสิบยี่ห้อหวังว่าจะถูกปากน้องแอนนาคินนะคะ และก็สุดท้าย อุ๊ย <laughs> สุดท้ายก็คือรองกรงนุ่มๆนั่นเองนะคะ ก็เป็นธีมคริสต์มาสอย่างที่น้องบอกเลยนะ มีสีแดงสีเขียวนะคะ แล้วก็สีขาวอันนี้ดูแบบน่านอนมากนะคะอนาคินน่าจะชอบนะอนาคินก็ชอบเอาไปยัดในบ้านของเขานะคะ
โอเคนะคะทุกคนเราจะพาอนาคินมาอยู่ในนี้ระหว่างรอชาทำความสะอาดกรงนะคะ ชาก็ใส่น้ำในกระบอกนี้แล้วนะคะ ก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะ ทั้งบ้านนะคะ ตะกร้าอันนี้แล้วก็ขวด
โอ้ทุกคนมันนุ่มมากๆ เราก็จะเอาใส่ไว้ในนี้นะคะ แต่ว่าเดี๋ยวพอเราทำความสะอาดกรงเสร็จเราก็จะเอาอันนี้ไปใส่ในกรงด้วย อืม อันนี้คินต้องชอบมากเลย อุ๊ย ดูนุ่มมากทุกคน แล้วก็อาหารนะคะ วางไว้ตรงนี้อาคินมาแล้วทุกคน มาในท่อเลยนะคะ ลงไปได้ เอาไม่ลงเหรอ ลงไปอยู่ก่อน เดี๋ยวทำความสะอาดบ้านให้ไงเออเข้าไปอยู่ในตะกร้าแล้วน่ารัก แต่ตอนนี้เป็นเวลากลางวันนะคะ เขาน่าจะอยากนอนนะ อ้าวเหยียบอาหารแล้วล่าสุด โอเคนาคินอยู่นี่ก่อนนะ เดี๋ยวจะไปทำความสะอาดเพิ่มเติมก่อนนาคินคงงงปลุกมาทำไม อืมทำอะไร ตอนนี้ชาก็เอากรงออกมาจากตรงที่ตั้งแล้วนะคะ แล้วก็กำลังจะเอาพวกนี้ทิ้งเพิ่ม ก็จะมีผู้ชมนะคะ ซึ่งก็สนใจมากเลยว่าชากำลังทำอะไรอยู่ อันนี้บ้านอนาคินไงบายูเราจะต้องทำความสะอาดปึ๊บคือเยอะมากๆนะคะที่เป็นเศษเนี่ย อันนี้ก็เป็นห้องหน้าที่ทำงานนะชาต่อขึ้นมาใหม่นะ ไว้เดี๋ยวจะรีวิวโซนสัตว์แบบอัปเดตนะคะ เยอะมาก ใช่อยากเอาออกให้เยอะที่สุดแล้วเดี๋ยวชาก็จะดูดฝุ่นนะคะ แล้วชาก็จะทำความสะอาด ดูดฝุ่นเรียบร้อยแล้วก็จะเอากระดาษเปียกมาเช็ดเลยนะ เพราะว่าเมื่อกี้ตอนแรกฉันคิดว่าจะไปแบบล้างน้ำอะแต่ว่าก็รู้สึกว่ามันไม่ได้แบบสกปรกแบบนั้นก็เลยชาจะเช็ดแล้วก็เดี๋ยวจะเอาเดตตอลนะคะ มาเช็ดอีกทีนึงแล้วก็จะเอาไปตากแดดชาชาใช้มานานมากเลยนะตู้เนี้ยแบบโดยที่ไม่ได้เปลี่ยนนะคะแล้วก็ทำความสะอาดเป็นจุดๆแทนเพราะว่านาคินเขาไม่ได้ฉี่เรี่ยราดนะคะ ระหว่างทำความสะอาดนะคะ ก็คือมื้อกลางวันของบายูบ่ายสองบ่ายสามแล้วนี่บายูกินมาสุรินะคะเป็นอาหารลิง ทุกคนทั้งหมดนี้นะคะก็ทำความสะอาดเรียบร้อยแล้วนะคะก็ล้างอย่างดีเลยนี่ก็เป็นที่ที่เขาอาบน้ำแบบฉี่อึเขาจะฉี่อึในนี้แบบเป็นหลักเลยนะคะแล้วก็อันนี้ก็เป็นที่ให้น้ำนะคะอันนี้คือเขาชอบปัดตกเยอะมากเดี๋ยวเราจะต้องลองหาวิธีที่มันจะไม่ตกนะคะนี่คือชามอาหารแล้วก็อันนี้ก็คือท่อให้เขาเล่นนะคะแล้วก็นี่ก็คือชั้นตอนแรกอ่ะมันมีบันไดตรงนี้แต่ว่าแบบเศษรองกลมมันชอบเข้าไปติดฉันก็เลยเอาออกเลยแล้วก็มีแผ่นอันนี้นะคะนี่ฉันมีเยอะมากทุกคนถ้าใครอยากได้ก็สามารถทักมาได้นะอันนี้น่าจะสี่สิบห้าบาทเองนะคะแต่ว่าแบบเย็นมากแล้วก็บ้านอันนี้นะคะที่ชาเคยบอกว่าซื้อมาจากร้านขายของตกแต่งตู้ปลานะคะแล้วก็มีอันนี้แต่ว่าชาได้ของแต่งมาใหม่เยอะมากๆนะเดี๋ยวเราจะมาลองวางดูนะว่าวางอะไรได้บ้างนะคะนี่ทุกคนจะเห็นได้ว่าข้างหลังบ้านอนาคินจะมีกรอบรูปชาชาก็ทำเอามาแปะไว้นะคะเพราะอยากให้ดูแบบน่ารักดูเป็นบ้านเขานี่ก็คือรวมแก๊งนะคะแต่ว่าบายูยังไม่มาเดี๋ยวเราไปดูตอนนี้ชาทำกันเลยนะ
มาแต่งบ้านอนาคินกันนะคะทุกคน ตอนนี้ชากำลังปรับรูปให้ได้ขนาดที่ถูกต้องนะคะ ชาจะทำกรอบรูปติดผนังหลังบ้านอนาคินค่ะ อนาคินน่ารักมากทุกคน นี่นะคะชาชาก็มีอนาคินเป็นเวอร์ชันการ์ตูนแล้วนะ เป็นคนเดียวกับที่วาด My Sulaxy ทุกตัวของอาชาเลยนะคะ นี่เลยนะคะ สมาชิกบ้านอาชานะคะ มีผ้าพันคอวัวกันด้วยนะคะ เพื่อสร้างเอกลักษณ์ ชาก็จะเอาทุกคนมารวมกันนะคะ เพื่อที่จะทำกรอบรูปที่มีทุกคนอยู่ในนั้น ตอนนั้นบายูยังไม่มานะคะ ก็เลยยังไม่มีบายูค่ะทำรูปได้เรียบร้อยแล้วนะคะชาชาก็จะปริ้นเลยนะคะ เข้าแอปในมือถือแล้วก็เลือก setting นะคะ แล้วก็ปริ้นออกมาได้เลย พี่แม็กนั่งเฝ้านะคะ ชาก็จะมาใส่กรอบรูปจิ๋วนะคะ ชาก็ตัดเรียบร้อยนะคะ แล้วเราก็จะมาใส่กรอบทีละอันเลย พอใส่กรอบแล้วงานดูดีมากๆทุกคนดูสิ เห็นแล้วแบบน่ารักมากๆนะคะ อยากจะเอาไปตกแต่งมากๆแล้วหวังว่าทุกคนจะชอบนะคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ เราก็ไปบุกบ้านอนาคินกันค่ะ ชาจะแปะไว้ตรงผนังหลังบ้านเขานะคะ ซึ่งบ้านเขาใสเราก็จะมองเห็นข้างหลังนะ มันก็จะทำให้ดูน่ารักแล้วก็อบอุ่นมากขึ้นค่ะ ชาก็ใช้ Blu Tack ในการแปะนะคะ ผนังจะได้ไม่เป็นรอยค่ะ เสร็จเรียบร้อยแล้วทุกคนเหมือนแกลเลอรี่เลยน่ารักมากๆนะคะ ดูเป็นบ้านมากขึ้นเลยอะเจ้าของบ้านออกมาดูด้วยนะคะ ว่าทำอะไรอยู่นะคะ แล้วก็หาวใส่ไปทีนึงนะคะ น่ารักมาก
อย่างที่ชาได้รีวิวไปนะคะชาชาได้ของมาใหม่เยอะมากๆนะคะ พวกนี้ก็เป็นของแต่งบ้านนะคะ จาก Sweet Sugar Hamster นะ คือน่ารักมากๆ เราเอ่อไม่น่าจะใส่หมดนะคะ เพราะว่ามันแบบชิ้นค่อนข้างใหญ่นะคะ แล้วก็พวกนี้ที่เราจะใช้เหมือนเดิมเลยนะคะ เพื่อให้เขาแบบขุดแล้วก็ทำรัง แล้วก็เดี๋ยวรอบนี้เราจะใช้วงล้อวิ่งจักรโอ้ยเข้าไปได้ไหม ตั้งได้ไหมเดี๋ยวต้องลองตั้งดูนะเพราะพอดีมากถ้าตั้งไม่ได้ก็ต้องเอ่อติดกับกรงแทน
สรุปว่าตั้งไม่ได้นะคะทุกคนชาก็จะติดตรงนี้แทนนะคะ ก็คือยึดกับกรงเลย สวยมากเลย Night Angel นะคะ เราจะหมุนให้โลโก้ตรง คือลื่นมากทุกคนไม่มีเสียงเลยนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะต้องลองดูว่าเราจะวางอะไรตรงไหนนะคะ แต่ว่าเราจะของที่จำเป็นใส่เข้าไปก่อน ก็คืออันนี้ก็จะเป็นบ้านหลบของเขา อันนี้เป็นที่กั้นนะคะ ทุกคน ที่กั้นตอนนั้นชาเอาไว้กั้นห้องน้ำอ่ะ เราก็ดัดได้แบบนี้เลยนะคะ แล้วก็ห้องน้ำน่าจะไว้ตรงนี้ อันนี้น่ารักมากทุกคน แล้วก็มีบันไดด้วยทุกคนที่จะวางบันไดไว้ตรงนี้นะ ทุกคนเปลี่ยนชาชาเพิ่งจำได้ว่าชาชามีอันนี้ แต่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 โอ้โหยิ่งใหญ่มากอนาคิน อันนี้ก็คือไม่ต้องวางกระเบื้องแล้วนะ มีต้นคริสต์มาสด้วยทุกคน แต่ถ้าเราบังข้างหน้าเราก็จะไม่เห็นอนาคินละสิ ไม่เอาเรายังไม่ใช้ต้นคริสต์มาสดีกว่าเราอยากใช้อันนี้ โอ้ยจริง ๆ ก็ควรจะมีชั้นลอยอะทุกคน อืมเห็นไหมทุกคนคือการแต่งกรงมันไม่ใช่ง่ายๆนะ มันต้องคิดนะ มันเหมือนเราแต่งบ้านคนคนหนึ่งเลยนะ อันนี้เดี๋ยวต้องดัดเปลี่ยนทรงแล้ว เออเอ้ย ดูดี นี้โอเค แบบนี้ไม่แย่ ก็คือใส่พวกนี้ไม่ได้เลย บ้านอาชาไม่เล็กไปสำหรับอนาคินนะทุกคน แต่เล็กไปสำหรับการแต่งกรงที่มากมายของเราเนี่ย น้ำอยู่ตรงนี้ ถ้วยอาหารก็อยู่ตรงนี้ จัดได้ประมาณนี้นะคะ ก็คือมีจากนะคะ มีบ้าน มีบันไดขึ้นไปไหนในนี้ แล้วก็ตรงนี้เดี๋ยวจะปูแบบเป็นที่เป็น coco peat หมดเลยนะคะ แล้วก็ข้างในก็จะผสมพวก aspen อะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ส่วนตรงนี้ก็จะเป็นรองกรงฟูๆนะ แล้วก็ตรงนี้คืออนาคินเขาชอบเอาไปยัดในบ้านเขามากเลยนะคะ ก็เดี๋ยวจะให้เขายัดเอง แล้วก็อันนี้คือท่อนะคะ เดี๋ยวฉันก็จะวางไว้ตรงไหนก็ได้ เพราะว่าอนาคินเขาชอบมุดท่อเล่นนะคะ โอเคทุกคนเดี๋ยวเราจะมาใส่รองกรงกันนะคะ
มันดูแบบฟูมาก
นี่นะคะ แน่นฟูมากๆ สูงเท่าที่จะสูงได้นะทุกคนก็เท่าขอบกรงเลยนะคะ อันนี้ก็คือรองกรงที่เราจะใส่อีกฝั่งหนึ่งนะคะ ก็ไว้ขุดเหมือนกัน อันนี้ก็ Premium Coco Peat Forest Moss นะคะ Soft Cork Granule แล้วก็อันนี้ก็คือทรายเข้าห้องน้ำก็จะหมดแล้วอนาคินชอบใช้อันนี้มากๆนะคะ เดี๋ยวตอนนี้ใส่ที่ห้องน้ำก่อน พอดีเลยทุกคน เราจะใช้ตัวนี้กันนะคะทุกคน Premium Coco Peat จะมาใส่บริเวณนี้ เป็นไง ตอนนี้มีสามสายพันธุ์แล้วนะคะ มีแบบนี้แบบนี้แล้วก็แบบนี้นะคะ เราจะยัดสายพันธุ์ใหม่เพิ่มเข้าไปเป็นสายพันธุ์ไฮบริด <laughs> เป็น Aspen กับไมก๊อก ตัวนี้นั่นเองนะคะ ก็เป็น natural bedding เห็นไหมมันจะเป็นไฮบริดนะทุกคน เป็นผสมกันนะคะ ก็คือพยายามจะให้มันแบบเป็นระเบียบ แต่ว่าเดี๋ยวพออนาคินเข้าไปนะคะ ก็จะไม่เป็นระเบียบเอง คือแบบบ้านอนาคินอยู่สูงทุกคนมันก็จะถ่ายยากนิดนึงนะคะ แล้วก็อย่างสุดท้าย forest moss นะคะ อันนี้ก็วางให้ดูสวยๆนะคะ แล้วก็อุ่นด้วยน้องชอบนะคะ อันนี้อนาคินชอบไปนอนในนี้มากนะคะฉันก็จะวางไว้ข้างบนรองกรงสีขาวแล้วก็ข้างนอกด้วย โอเค ปึ๊บ อันนี้ฉันจะวางไว้ตรงนี้ สวยจังเลย ชมบ้านนะคะ ข้างในแบบนี้แหละโอเคแล้วล่ะชาว่าเนาะแล้วก็เอานี้ไว้ตรงนี้ สวยไหมทุกคน เอ้าเบี้ยว <laughs> สวยไหมทุกคน เนี่ย พวกหลงเหลือที่อยากจะวางก็วางไม่ได้นะคะ ก็เชิญกลับที่ก่อน ยังไม่จบทุกคน เรามีดอกไม้จาก Sweet Sugar นะคะ เราจะมาวางประดับตกแต่งให้สวยงามนะ เทออกมาก่อนนะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะหยิบว้า นี่นะคะ Garden <laughs> มาเพิ่ม อะไรกินคงงง ดอกเหลืองสวยงาม นี่โอ้โห บ้านใครเนี่ย ก็ตรงนี้บ้าง อู้หูทุกคนสวยกว่าสวนบ้านใช่เอาดีๆ ส่วนอันนี้ก็จมมากนะคะ เขาน่าจะชอบมาก มันดูแบบ private มากๆนะคะ อ๋อ แล้วก็ไม้อันนี้ที่เมื่อกี้ชาบอกนะ เอาไหนดีน่ารักอะ่ะ เขาจะกัดไหมเนี่ย เป็นเหมือนเห็ดละกันนะอืมเอาต้นนี้ก็ได้อะปักเข้าไป ที่ไหนดี ที่นี่ละกัน เดี๋ยวมันก็จะไม่อยู่ที่นี่หรอก โอ้ยสวย พอนะคะ เราควรจะพอ โอเคทุกคน อันนี้ใส่น้ำแล้วนะคะ แล้วก็ข้างล่างเห็นไหมชาชาติดแบบแผ่นกันลื่นนะ เพื่อมันจะช่วยไม่ให้มันไหลลงมานะคะ และนี่ก็คือบ้านของอนาคินนะคะ รู้สึกภูมิใจมากๆนะคะ ที่ทุ่มทุนน่าจะ สองสาม ชั่วโมงอะทุกคน น่ารักมาก มีสะพานตอนแรกเป็นบันไดนะคะ แล้วก็มีเป็นโซนห้องน้ำตรงนู้นก็จะมีเป็นโถ แล้วก็นี้ก็อัดเป็นแบบสองแบบ มีมอสตรงนี้ด้วย แล้วก็มีอันนี้นะ เดี๋ยวอันนี้คิดว่าน่าจะต้องเพิ่มอีกนิดนึงนะคะ แล้วก็ตรงนี้ฟูเลย เดี๋ยวจะอัดเพิ่มอีกนิดหน่อยตามซอกซอย เรียบร้อยเดี๋ยวเราไปดูอนาคินกันดีกว่าทำอะไรอยู่ โอ้ยชอบจังเลยน่ารักนะคะ กล่องแข็งแรงมาก วัสดุแบบดีเลยอะ่ะ ไม่ก๊อกก่อยนะทุกคนไม่กุ๊กกู Hello good morning เมื่อกี้แอบเห็นนะ หลับนะเข้าบ้านยัง เดี๋ยวก่อนชามอาหารอยู่ไหนก่อนอนาคิน ชามอาหารอยู่ไหนอ่ะ อยู่นี่หรอ หนูฝังชามอาหารเหรอคะ พร้อมเข้าบ้านยังอนาคิน โอ้ชอบชอบมันนุ่มใช่ไหมมันนุ่มมากไปเข้าบ้านกันอนาคินปึ๊บเดี๋ยวให้อนาคินเข้าบ้านเองเลย จะได้ไม่รบกวนในการลากเขาออกมานะคะ เฮ้ยถึงบ้านแล้ว อยากออกแล้วออกไปเลยลงไปเลย เย้ ถึงบ้านแล้วเดี๋ยวอนาคินต้องสำรวจ งงนะคะตอนนี้อะไรคืออะไร กลิ่นใหม่ๆนะคะ สะอาดมากอนาคิน งง ขนฟูมากทุกคนขนชิโดชิเดนะคะ อันนี้ก็คือพันธุ์เอ่อ Syrian hamster นะคะ หรือว่าที่เมืองไทยเรียกว่าใจแอนนั่นเอง ก็เริ่มโตขึ้นนะคะ แต่ว่าก็รู้สึกว่าไม่ได้ตัวใหญ่มาก อุ๊ย อุ๊ย อ้าวไม่ข้ามสะพานแล้วเหรอ ดมก่อนดมก่อน เห็นไหมทุกคนเวลามีกรอบรูปนะ ก็จะแบบเหมือนบ้านมากขึ้นนะคะ ดูน่ารัก ถ้าใครแบบใช้กรงใสแบบบ้านใสแบบชาก็สามารถติดได้นะ น่ารักมาก ชอบไหมนี่บ้านใหม่นะ บ้านเซรามิกเป็น เออไม่ใช่สิ มาเข้าหน้าบ้านสิอนาคิน โอเคนะคะทุกคนและนี่ก็คือคลิปของชาชานะคะ เป็นคลิปของอนาคินแหละก็มาทำความสะอาดบ้านให้ดูนะคะ เพราะมีคนอยากดูแบบคลิปแต่งกรงเยอะมากๆนะคะ และชาชาก็ชอบการแต่งกรงมากๆนะคะ แต่ว่าด้วยความที่เขาไม่ต้องทำความสะอาดบ่อยมาก เราก็จะไม่ต้อง big clean บ่อยๆนะคะ ก็อย่างที่ชาบอกชาก็จะทำความสะอาดเป็นจุดๆนะคะ ส่วนมากก็จะเป็นโถอันนี้มากกว่านะคะ ก็เขาอึฉี่ในนั้นเป็นประจำเลยก็ต้องทำความสะอาดบ่อยๆนะคะ ส่วนบ้านก็นี่แหละห้าเดือนหนึ่งครั้งนะคะสำหรับอนาคินเพราะว่าเขาสะอาดนะคะ ความโชคดี เพราะว่าบางตัวก็จะฉี่เรี่ยราดอึเรี่ยราดนะคะ แต่ว่าเมื่อกี้เนี่ยที่เอาพวกรองกรงออกอ่ะก็คือไม่ไม่ค่อยมีอึเขาอยู่ข้างนอกเลยน้อยมากๆนะคะ ส่วนมากก็จะอยู่ในโถที่ชาบอกนี่ขุดละขุดละเห็นไหมขุดแล้วขุดแล้วขุดแล้วเอ้ยเดี๋ยวเพิ่มให้อีกนะ มันยังไม่ลึกพอแป๊บนึงนะ เพิ่มเข้าไปให้ เพิ่มเข้าไปให้ ตอนนี้น่าจะมาแถวๆตรงกลางแล้วนะคะ เดี๋ยวจะโผล่มาตรงข้างหน้าแน่ๆอยู่ไหน อยู่นั่น <laughs> โอเคทุกคนสำหรับคลิปนี้ก็หมดเท่านี้นะคะ ก็หวังว่าจะชอบนะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกชานะคะ แล้วก็อย่าลืมกด subscribe นะคะอันนี้แอบให้ดูแบบว่าบรรยากาศรวมนะคะ ตอนนี้อนาคินคือเข้าไปอยู่ในมุมซอกหลืบแล้วนะคะ เขาน่าจะชอบอันนั้นมากเลยอ่ะที่น้องแป้งส่งมานะคะ เพราะว่ามันนุ่มมากๆนะคะ แล้วก็อุ่นด้วยอันนี้ก็ชอบชอบทุกอันนะคะอนาคินชอบขุดนะคะ โอเคอนาคินมาบ๊ายบายหน่อยเร็วอนาคิน โชว์ก้นหน่อยอยากเห็นหน้าไงอนาคินไปละไปละเห็นหน้าแล้ว โอเค บ๊ายบา ย เอาออกมาด้วย โอเคอะมา bye bye คุณผู้ชมก่อน รู้คิวตัวเองใช่ไหมอ่าใช้บริการน้ำ อุ้ยกินแล้ว กินผงไข่ใช่ไหมนะคิน อร่อยใช่ไหม ขนมไม่ต้องให้ละ กินผงไข่แล้วมีความสุขละ โอ้ยน่ารัก เหมาะสำหรับเป็นฉากปิดเลยอนาคิน ได้ bye bye ทุกคนด้วย
ไปเข้าไปเข้าไป โอเคไปแล้วทุกคน bye bye อนาคินเอาอนาคิน bye bye หน่อยอนาคินขอดูหน้าหน่อยทำไงอะทำไงอะ <laughs>
ขอบคุณมากเลยนะคะที่แวะเข้ามาดูคลิปชาชา อย่าลืมกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้ทำคลิปต่อไปด้วยนะคะ ระหว่างรอคลิปก็สามารถติดตาม TikTok และ ไอ จี ชาชาได้นะ อยากดูคลิปอะไรก็เม้นบอกด้วยนะคะ เดี๋ยวชาชาไปอ่านค่ะ เจอกันคลิปหน้านะ